สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชม ช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโอ๋นใจรักเกษตรคนบ้านๆคนเดิมเช่นเคย นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมบอนสีทางมุมนี้นะเป็นมุมโทนสีที่มีความสวยงามเด่นชัดมากนะครับเลี้ยงบอนสียังไงนี่ถึงได้สีสวยสีสดขนาดนี้ และที่สำคัญแตกหน่อได้ดีได้เร็วด้วยนะครับนี่แล้วก็มีประมาณ สองสาม กระถางที่ผมได้เอา ออกไปแยกหน่อข้างนอกแล้วนะอันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมนะครับว่ามันสวยงามมากมายขนาดไหนนี่ไอ้นี่เป็น เมืองเกาะเกร็ดนะทุกคนแต่เป็นเมืองเกาะเกร็ดที่ไม่ด่าง นะครับมีหน่อแล้วแหละมีหน่อแล้ว เห็นไหมครับนูนต้นเล็กๆมีหน่อแล้วนะจ๊ะ อันนี้ยอดมงกุฎนะฮะ ยอดมงกุฎแต่มันไม่ด่างด่างไม่ด่างไม่สำคัญผมว่าสวยหมด นะฮะเออบอนสีแต่ละต้นมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของ ตัวเขาเองนะ อันนี้พระนครนะครับโอ้โหใบหนาใหญ่แข็งแรงมากพระนครก็มีหน่อแล้ว นี่มีหน่อแล้วนะจ๊ะนู่นทางฝั่งนู้น นะครับเออมีหน่อมาแล้ว ใครอยากแงะอยากแคะอะไรก็ตามสบายเลยเนาะนี่อันนี้ อันนี้อะไรผมลืมชื่อหลวงหลวงราชเสน่หา นะครับสวยงามมากหลวงราชเสน่หา อันนี้กุมภกันเป็นบอนสีโบราณตามรามเกียรติ์ นะฮะบอนสีโทนแดงๆมันจะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์มากผมชอบนะเออบอนสีโทนสีแดงมองทีไรก็ สวย นะฮะและที่สำคัญนี้ก็แตกหน่อ มีหน่อละประมาณ สองสาม หน่ออันนี้พระนารายณ์ บอนสีพระนารายณ์ต้นนี้เออผมเคยโอ้ไม่ใช่ผมเคยสิผมนำมาให้คุณครูเมื่อ เดือนสองเดือนก่อน นะฮะแล้วตอนนี้มันก็โตแบบแตกหน่อได้ สองสาม ต้นแล้วนะฮะแป๊บเดียวเห็นไหมทุกคนบอนสีอ่ะถ้าเราปลูกเลี้ยงเขาดีเขาก็เจริญเติบโตให้เราดีและสีก็จะสวยแบบนี้ อันนี้อยู่ในโรงเรือนตู้อบไม่ได้ดูแลอะไรมากแค่อย่าให้เขาขาดน้ำก็พอ นะฮะแล้วก็คอยดูแลเรื่องเสดยอะไรเรื่องแบบทั่วไปอ่ะเออปัจจัยต่างๆ นะฮะเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญที่สุดในตู้อบอ่ะต้องดูแลควบคุมเรื่องน้ำ นะครับแต่ถ้านอกตู้ก็ต้องดูแลเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าการเลี้ยงในตู้มันดีคือสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาดูอ่ะมันดีนะครับเพราะว่ามันก็สะดวกเนาะนะครับเออนี่เห็นไหมสวยงามมากอันนี้ก็เป็นพวก เงากวนอูพวกอันนี้โสพิญญา นะครับอันนี้อันนี้สวยมากทุกคน เหมือนบอนจากต่างประเทศเลยเป็นบอนสีลูกไม้นะครับใบเขาหยักๆคล้ายตระกูลไก่เนาะแต่ว่าใบเขาคือสีสวยมากเป็นแบบแฟนตาซีเลยนะครับ อืมอันนี้ก็สวยนะครับ นี่เห็นใบเขาไหมทุกคนเห็นใบไหม สวยงามมาก โอ้โหนี่สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่มีลูกเยอะด้วยเห็นไหมครับอยากได้ก็แยกเอาเลย แตกหน่อได้เร็วมากนี่แหละนะครับการเลี้ยงบอนสีให้สวยได้ขนาดนี้แล้วก็ แตกหน่อได้เร็วนะครับง่ายๆไม่ยากหรอกแค่เราใส่ใจดูแลควบคุมเรื่องน้ำเรื่องอุณหภูมิเรื่องอะไรให้เขานะครับถึงใช้ระยะเวลานานหน่อยแต่ว่ายังไงมันก็ นะครับสามารถสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ให้เราได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่รวยล้นฟ้า นะครับ อันนี้รวยล้นฟ้านะจ๊ะ อันนี้หนุมานจองถนน อันนี้น่าจะปลาบูเออปลาบูทองหรือเปล่า อันนี้โคสุภราชนะครับ เห็นไหมสวยงามมากนะครับ มองทีไรก็นะครับ สวยงามทุกทีเลย แต่ว่าในนี้อากาศมันก็อบอ้าวนะครับ บอนสีเขาก็เก่งเนาะนะครับ อยู่ในแบบอากาศที่อบอ้าวได้แบบนะครับ เขาชอบแหละ แต่เราเนี่ยคนเราไม่ได้หรอกนะครับ ดูดูดูแขนผมเพื่อนๆ โอ้โห แป๊บเดียวนี่เหงื่อไหลใครย้อยเลยนะครับ โอ้โห เป็นการอบเป็นการซาวน่าไปในตัวนะครับ เออ ก็อย่าหาทำละกัน อยู่ในนี้นานไม่ได้นะครับเนาะ ก็ปลูกเลี้ยงกันไปนะครับ วันละนิดวันละหน่อยดูแลไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันเนาะนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ชีวิตต่อไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็นำบอนสีสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ